สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ Just AGolf ในช่วง Just A Test นะครับ วันนี้เราก็มาลองไม้ของเจ้า King Cobra ครับ แต่เป็นเจ้าตัว RADSPEED Fairway นะฮะ จะเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับ ของดีของดี ดูดุขึ้นเยอะเลยครับตอนนี้ เจ้า Rad Speed นะครับ ก็จะมี Radical Engineering แบบเดียวกับเจ้าตัว Driver เลยนะครับ คือกระจายน้ำหนักให้ทั่วนะฮะ เพื่อว่าน้ำหนักด้านหน้าจะทำให้ลูกเป็น low spin นะครับ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็คือทำให้ลูกนั้นลอยได้ง่ายขึ้น แล้วก็เพิ่ม MOI ของหัวไม้นั่นเองครับผม High Launch Low Spin ล่ะครับ แล้วก็ Rad Technology ของเจ้า Fairway นะฮะ ก็จะมีเรื่อง Front Base Radial Weighting นะครับ ก็คือน้ำหนักมาอยู่ข้างหน้าเลยครับ ดึงน้ำหนักเขาอยู่ข้างหน้าเลย เพื่อให้บอลที่ออกไปเนี่ย low spin แล้วก็ high launch แล้วก็เพิ่ม forgiveness นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเจ้าตัว CNC Mill Infinity Face นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Driver แหละครับ แต่ว่าแกลาย mill จะต่างกัน แล้วก็จะทำให้ตรงที่ mill เนี่ยสามารถเพิ่ม ball speed ได้ถึง 95%เลยครับ ซึ่งอันนี้ลองแล้วจริงครับ น่าจับขึ้นนิดหนึ่งนะครับ เป็น Hollow Split Rail นะครับ ก็คือข้างในเนี่ยมันจะเป็น Hollow หรือเป็นช่องว่างนั่นเองครับทำให้ตรงหน้าไม้เนี่ยที่เขา CNC เนี่ยสามารถ flex เพิ่มได้นะครับ แล้วก็ทำให้มันไกลขึ้นนั่นเองครับ เพิ่มความยืดหยุ่นของหน้าไม้ 70%เลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Thin Ply Carbon Crown นะครับ ก็คือตรง Carbon Crown เนี่ยมันก็จะบางลงน้ำหนักลดลง 4 กรัมครับ แล้วทำให้น้ำหนักของหัวไม้ทั้งหมดอะ CG ทั้งหมดอะไปด้านหน้าและด้านล่างมากขึ้นทำให้เป็น low spin แล้วก็ high launch ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ก็สรุปนะฮะเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น traditional หัวเป็นทรง traditional shape นะครับ ให้ spin ต่ำครับ launch เนี่ยให้เป็น mid high นะครับ ก็คือสูงได้แล้วก็กลางๆได้นะครับ performance เนี่ยก็จะเป็น high launch แล้วก็ forgiveness ก็คือ high launch low spin แล้วครับ แล้วก็ตีง่ายด้วยนะครับผม เราไปฟังเสียงกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ อยู่กับผมเตยสกอฟนะครับใน Wedding Zone นะครับวันนี้เราไปลองเจ้าตัว Fairway Woods ของทาง Cobra นะครับ ก็เป็นเจ้าตัว RADSPEED Fairway นั่นเองนะครับ เจ้าตัว RADSPEED Fairway ตัวเนี้ยอยากจะบอกว่ามันก็โอเค ถึงขั้นว่าดีไหมสำหรับผม ผมว่าเจ้าตัวนี้อยู่ในลักษณะของ Fairway ที่ ถามว่าจะต้องซ้อมกับมันไหมก็ต้องซ้อมกับมันนิดนึงนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมลองตีในไม้3เนาะแต่ว่ามันมีตั้งแต่ไม้3ไปถึงไม้7เลยนะครับ ส่วน lob sleeve ก็ปรับได้เหมือน driver เลยครับ ปรับได้ตั้งแต่บวกลบ 1.5 องศาประมาณนั้นนะครับผม โดยที่ว่าเจ้าตัวนี้นะฮะก็โอเคครับ ถ้าซ้อมหน่อยนี่ก็ได้เลย เพราะว่าตัวที่ผมลองเนี่ยก็คือเจ้าตัว RADSPEED เนี่ยมันเป็นตัวที่ traditional ที่สุดละ เป็นตัวที่ให้ spin ต่ำให้ launch เป็นแบบว่า high launch หรือ mid launch นะครับ แล้วก็ performance นี่ก็คืออยู่ในระดับที่เรียกว่าทัวร์ใช้กันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ตัวทัวร์ที่สุดนะครับ แต่เป็นตัวที่ ง่ายลงมา step หนึ่งนะครับ ก็คือตัวธรรมดานั่นเองนะฮะจะพูดให้มันงงทำไมเนี่ย <laughs> สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เทคโนโลยีที่มีมาก็เหมือนกับเจ้าตัว driver แล้วครับ มี Rad Technology Radical Engineering นะครับ ก็หน้าก็ CNC เหมือนกันครับ แต่ว่าจะ CNC กันคนละแบบนะฮะ คือตัวลาย CNC จะคนละแบบกันนะครับ แต่นอกนั้นผมว่าโอเค ให้ spin ที่ดี ลูกลอยตีง่าย ไม่ได้จะตียากเกินความสามารถของนักกอล์ฟปกตินะครับ แล้วก็ top line สวยครับ รอบนี้ top line โอเคเลย top line ดูดีเลย ลายคาร์บอนข้างบนก็โอเคครับ ข้างบน top line ตรง crown ที่เป็นคาร์บอนที่ลดน้ำหนักลงไปให้ sole มีน้ำหนักมากกว่าตรงตัว crown ไม้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีครับ ดูไม่กระเดิดออกมาเท่าไหร่นะฮะมันลงตัวครับ ขนาดหัวขนาดอะไรทุกอย่างมันลงตัวนะฮะ แล้วก็ตีไกลไหมผมว่าโอเคครับ ตัว sole เขาก็ทำมาดีนะครับ จะทำคล้ายๆ buffer อยู่นิดนึง แต่ว่า buffer จะเป็น3แถบ แต่นี่เป็น2แถบนะครับ โอเคเลยครับ ถ้าไม่ติดว่า ลุกเวลาตีมันจะดู กลมๆหน่อยเนี่ย โอเค ผมว่าหลายคนชอบนะครับ มันจะดูกลมๆนิดนึง นะครับ มันจะดูกลมๆนิดนึง แต่มันไม่ได้ดูเทอะทะมากเท่าพวกตัวใหญ่ของเขาตัว Big Fairway อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้คือจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมนหน่อย มนหน่อย แล้วก็ เป็น Fairway ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี ไม่ได้เป็นลักษณะ Fairway ที่เป็น Compact แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็ก้านที่ติดมาที่ผมได้ลองใช้เนี่ยก็เป็น Motore F3 แหละครับ Motore F3 S นะครับผม ก็ feel ก้านโอเคครับ launch ก้านก็ระดับหนึ่งที่ถือว่าโอเค ใส่มากับ OEM ตัวนี้นี่รับได้นะฮะ รับได้ แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่คล้ายๆกับเจ้าตัว Fairway รุ่นก่อนๆของ Cobra ที่ผมเคยใช้ก็คือ S9-1 Pro นั่นแหละครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะโปร่งกว่าหน่อย สมัยก่อน H9-1 Pro มันจะตึบๆนิดนึงนะฮะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ก็จะโปร่งช่วยตีง่ายสบายขึ้นนั่นเองครับผม สำหรับเจ้า Fairway ตัวนี้นะครับผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 คะแนนนะครับผม ถามว่าทำไมให้ 9 คะแนน ก็อยากจะบอกว่ามันก็ตีง่ายจริงอะไรจริงครับ แต่อย่าเพิ่งเอาไปเทียบกับแบรนด์อื่นนะ บอกก่อนว่าเจ้าตัว Cobra ตัวนี้เนี่ย ถ้าคนที่มาลองจับ Cobra ใหม่ๆเนี่ย จะรู้สึก ไม่ค่อยคุ้นชินกับ top line เท่าไหร่ แต่ว่าพอได้ลองตีแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่าไม้มันค่อนข้างจะตีง่ายนะครับ เบาแล้วก็ลื่น ไหลลื่นพอสมควรเลยนะครับ ผ่านได้หลาย turf ดีครับ อยากจะบอกว่าตัวนี้ shape shot ได้นะครับ shape shot ได้ค่อนข้างจะง่ายด้วยนะครับ เพราะว่า เวลาเราจดลงไปแล้วเนี่ย เราสามารถปรับอะไรก็ตามหน้าไม้ก็ยังดู square อยู่นะครับ เจ้าตัว Fairway ตัวนี้สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าหน้าไม้มันจะ square กว่าหลายๆค่ายนะครับ บางค่ายเนี่ยถ้าไม่นับปิงนะ ก็จะมีความรู้สึกว่าหน้าไม้ Fairway จะเปิดหรือปิดนิดๆนะฮะ แต่เจ้าตัวนี้นี่สำหรับผมผมว่ามันวางปุ๊บ หรือว่าสายตาผมเอียงก็ไม่รู้นะ ผมวางปุ๊บเนี่ยโอเค square เลย ขอบหน้าไม้ตรงที่มันเชื่อมกับ crown นะครับ ออกมาตรงเป้งเลยนะครับผม ก็ยังไงก็ลองไปหาลองกันได้นะครับ ถ้าอยู่ที่แถวบางนาก็ไปเบอร์ดี้5นะครับ แต่ถ้าอยู่แถวลาดพร้าวอะไรเงี้ยก็ไปที่เกียรติธาดาได้นะครับ ก็ มี shop อยู่นะครับ ก็ลองไปลองกันดู แต่ผมว่าตัวนี้ผมชอบ ผมให้ 9 คะแนนเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วครับ ลองดูนะฮะสำหรับคนที่อยากจะเล่นไม้อเมริกาที่ตีง่ายนะครับ แบรนด์อเมริกันที่ค่อนข้างจะตีง่ายหน่อยนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างตีง่ายหน่อยคือง่ายเลยแหละ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนทรงแล้วจากง่าย เป็นง่ายแต่สปอร์ตนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ การที่คอมเมนต์เนี่ยนะครับ ผมจะได้มีการพูดคุยแล้วก็ตอบ คอมเมนต์เนี่ยผมชอบมากเลยครับ อ่านทุกครั้งนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ถามมาผมก็ตอบด้วยความยินดีนะครับ แล้วก็ถ้าเจอกันข้างนอกมีโอกาสได้เจอกันก็ ทักทายได้ครับ ยินดีครับ ยินดีรับฟัง ยินดีพูดคุยได้เลยครับ อยากจะพูดคุยกับทุกคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขออย่างเดียวครับ เจอกันอย่าตบนะครับ อย่าตบหัวผมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยังผมไม่ขึ้นและกลมมนเช่นนี้ ก็อย่าเพี้ยนะครับ ผมขออะไรนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ให้ผมเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในชีวิตการเล่นกอล์ฟของคุณนะครับ ให้เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งในการตัดสินใจซื้อไม้กอล์ฟหรือตัดสินใจในการหาอุปกรณ์กอล์ฟหรือตัดสินใจในการ เสียตังค์หรือตัดสินใจในการซื้อของมือสองหรืออะไรก็ตามนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ยินดีครับยินดีแล้วก็ตอนนี้ก็ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมก็ทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ตีกอล์ฟให้สนุกครับ แล้วก็ไว้ยังไงเจอกันใหม่รอบหน้านะครับผมจะเทสเดี๋ยวเราจะไปลองไม้อะไรกัน เดี๋ยวก็ดูกันนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นไม้ค่ายไหน ไม้อะไรอะไรยังไงนะครับ ไว้เจอกันครับ ตอนนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย